ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีข่าวเซอร์ไพรส์มาบอกนะครับเนาะก็เป็นข่าวที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือ Free Fire Advanced Server นะครับเนาะหรือว่า Free Fire Beta นะครับเนาะเปิดให้โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตัวเกมอยากได้โค้ดนะครับเนาะหรือว่าไม่มีโค้ดนะครับเนาะอยากได้โค้ดมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะสอนโหลดตัวเกมแบบละเอียดนะครับเนาะสอนหาโค้ดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะได้แบบทุกคนเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าใครไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับเนาะโหลดแบบละเอียดนะครับดูคลิปนี้ก็จบในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะก็คือดูคลิปนี้จะโหลดเป็นทันทีนะครับเนาะแล้วก็จะเข้าใจทุกอย่างเลยนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟเบต้าเพราะว่าเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะมีการประกาศมาเมื่อวานนะครับว่าสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็มีการเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นอยากโหลดนะครับเนาะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็อีกไม่นานนะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับว่าเราสามารถนะครับเนาะไปจองตัวเกมหรือว่าไปสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าใครไม่สมัครนะครับก็คือจะไม่มีโอกาสได้เล่นเกมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะมือว่างๆอยู่ตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปเดี๋ยวพี่จะมาทำการแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตรเกินหน้ามูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าดูให้ถึงยอดวิวด้วยนะครับเนาะที่พี่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับวงน้องก็แค่ ห้าพัน คนดูเท่านั้นนะครับเนาะมาเรามาเริ่มนะครับวงน้องการโหลดกันเลยดีกว่านะครับก็คือขั้นแรกให้เปิด Google ขึ้นมานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเนาะสิ่งแรกก็คือให้เราพิมพ์ตรงนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ให้เราพิมพ์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับเนาะคำว่า Free Fire Advanced นะครับเนาะหรือว่า Free Fire Advanced Server นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่แนะนำให้พิมพ์สั้นๆแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะก็คือ Free Fire Advanced นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับส่วนใครนะครับเนาะที่แบบว่าพิมพ์ไม่เป็นนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะดูคลิปพี่ได้เลยนะครับเนาะก็หยุดวิดีโอแล้วก็สามารถนะครับเนาะพิมพ์ตามได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนใครนะครับที่แบบว่าพิมพ์เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่บอกคนที่แบบว่ายังพิมพ์ไม่เป็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสามารถพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ค้นหาออกไปได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าค้นหาออกไปนะครับเนาะจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับ Free Fire Advanced นะครับเนาะแต่เราอย่าไปสนใจนะครับวงน้องก็คือเราจะโฟกัสแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับว่าจะมีทางด้านของ เอฟ เอฟ ด้านหน้านะครับเนาะแล้วก็ โลโก้นะครับเนาะ Garena นะครับวงน้องอันนี้นะครับจะเป็นของจริงนะครับก็คือสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เอฟ เอฟ เอส วัน เอฟ เอฟ garena dot com นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหรือว่าตัวภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับวงน้องที่อ่านว่า Free Fire S วันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นเว็บตัวจริงสามารถสมัครได้หาโค้ดได้นะครับเนาะเราก็สามารถโหลดตัวเกมได้ในเว็บเดียวกันเลยนะครับเนาะก็จะเป็นของจริงเลยนะครับเนาะในส่วนของ Free Fire S วันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องก็คือพี่จะสอนโดดเลยนะครับเนาะแล้วก็ดาวน์โหลดแบบละเอียดเลยนะครับเนาะให้เราจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับเนาะในส่วนของ Free Fire เอส วัน ตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเมื่อจิ้มเข้ามานะครับเนาะจะเห็นด้านบนนะครับที่เขียนว่า Free Fire เอส วัน Server นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของของจริงเลยนะครับเนาะแล้วก็ Free Fire นะครับวงน้องก็คือจะให้เราลงทะเบียนก่อนนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่เคยลงทะเบียนนะครับเนาะหรือว่าทุกครั้งที่จะมี Free Fire เอส วัน เข้ามานะครับจะได้ลงทะเบียนนะครับเนาะก็อย่าไปตกใจนะครับวงน้องเพราะว่าการลงทะเบียนนะครับเนาะไม่ได้เสียตังค์ไอ้ใดๆทั้งสิ้นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าลงทะเบียนฟรีนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีสายเติมหรือว่าใครที่แบบว่ากลัวจะเสียตังค์นะครับก็คือลงทะเบียนฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะให้เราเลือกได้เลยนะครับว่าจะสามารถลงทะเบียนผ่านอันไหนนะครับเนาะก็มี Facebook กับ Google นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับเนาะจะเปิดให้เล่นนะครับวันที่สามเดือนสิบเอ็ดนะครับเนาะแล้วก็จะปิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้เราสามารถนะครับเนาะก็คือเราสามารถหาโค้ดได้นะครับเนาะสามารถลงทะเบียนได้นะครับแต่ตัวเกมเราสามารถโหลดได้วันที่สามนะครับเนาะก็อย่าเข้าใจผิดแล้วกันนะครับเนาะว่าลงทะเบียนแล้วเราจะโหลดได้เลยนะครับวงน้องก็คือ จี เอ็ม นะครับเนาะจะเปิดให้ลงทะเบียนหนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะแล้วก็เมื่อเสร็จหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับเนาะจะเปิดให้โหลดตัวเกมนะครับแล้วเราจะสามารถเล่นตัวเกมได้หนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า Free Fire Beta นะครับเนาะมีการหาเพชรให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะไปเข้าบัญชีจริงใน Free Fire ธรรมดาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่สอนละกันนะครับเนาะเพราะว่าเคล็ดลับตัวนี้ไม่มีคนสอนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกละกันนะครับเนาะว่าเราจะหาเพชรได้จากไหนนะครับเนาะจาก Free Fire Beta ไปเข้า Free Fire จริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่สอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะเป็นเรื่องจริงเลยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่บอกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะก็ตามที่เราเห็นนะครับวงน้องก็คือวันที่โหลดตัวเกมได้นะครับเนาะก็คือวันที่สามนะครับเนาะส่วนตรงนี้เราสามารถสมัครแล้วก็หาโค้ดได้นะครับเนาะโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับวงน้องจะมีแค่ หนึ่งหมื่น โค้ดเท่านั้นนะครับเนาะก็เท่ากับว่าจะได้แค่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนะครับเนาะก็คือหลังจากที่แบบว่าเราอ่านเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนาะเราเข้าใจแล้วก็คือเราเลือกลงทะเบียนได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่จะเลือกลงทะเบียนผ่าน Google นะครับเนาะเพราะว่ามันง่ายดีนะครับส่วนใครที่แบบว่าสะดวกทาง Facebook ก็ง่ายเหมือนกันนะครับเนาะก็เลือกได้เลยนะครับเนาะแต่พี่จะเลือกตรงนี้นะครับเนาะส่วน Google นะครับวงน้องก็คือ ต้องเลือกอีเมลหรือว่า Gmail ที่แบบว่าเราเชื่อมต่อกับเกม Free Fire ด้วยนะครับเนาะหรือว่าเราเชื่อมต่อกับเกมนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะจิ้มให้ดูหนึ่งอีเมลนะครับวงน้องก็คือถ้าเราไม่เชื่อมต่อนะครับเนาะหรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับ Free Fire นะครับก็คือเราจะไม่สามารถทำได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเด้งมาหน้าเดิมแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะมันก็จะพบประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราต้องหาอีเมลนะครับเนาะหรือว่าเชื่อมต่อกับอีเมลนะครับเนาะที่แบบว่ามีการเชื่อมต่อกับ Free Fire นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้ามาให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องอีเมลตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Gmail นะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะเชื่อมต่อกับ Free Fire เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือเมื่อเราได้นะครับมันจะไปหน้าต่างอื่นนะครับวงน้องก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะจะขึ้นให้เราใส่อีเมลตัวนี้นะครับเนาะว่าวันที่ดาวน์โหลดได้นะครับเนาะสามารถโหลดได้วันไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องหรือว่าสามารถส่งข้อมูลให้ทางไหนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ Gmail ตัวนี้นะครับให้เราใช้ Gmail ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเนาะอยู่ในเครื่องของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเมื่อใส่ไปแล้วนะครับเนาะให้เรามาเข้าร่วมตรงนี้นะครับเนาะหรือว่ากดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเมื่อกดไปแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าตกใจนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ให้เรารอนะครับวงน้องหรือว่าเลื่อนอ่านเล่นๆก่อนก็ได้นะครับเนาะมีอะไรก็อ่านไปก็ได้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ให้เรารอได้เลยนะครับเนาะแล้วเราจะเห็นนะครับวงน้องก็คือในส่วนของโค้ดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะเรารอแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับเนาะเราจะได้โค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะเลื่อนลงมาให้ดูนะครับเนาะก็คือโค้ดมันจะอยู่จุดนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเลื่อนลงมาจะเห็นเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับอันนี้ก็คือเป็นโค้ดของพี่ที่พี่ได้นะครับเนาะก็คือวันนี้พี่แจกให้เลยละกันนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือแจกให้เลยละกันนะครับเนาะย้ำนะครับว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับยานะครับเนาะก็คือแจกให้คนอื่นแบบพี่นะครับเนาะแต่พี่เอาไปเลยนะครับเนาะพี่มีหลายคนนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดนี้นะครับเนาะก็บันทึกแล้วก็เก็บไว้ในเครื่องเลยนะครับเนาะก็พี่แจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดเข้าเซิร์ฟ beta นะครับส่วนวันที่เข้ามานะครับเนาะหรือว่าวันที่โหลดได้นะครับถ้าคนไหนไม่มีโค้ดมาเอาโค้ดจากพี่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดของพี่นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถนะครับวงน้องรับได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะคัดลอกแล้วก็ไปเก็บไว้ได้เลยนะครับเนาะวันที่สามสามารถโหลดตัวเกมแล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับเนาะแล้วพี่มีเคล็ดลับนะครับวงน้องก็คือหาเพชรจากเซิร์ฟ beta ไปเข้าเซิร์ฟจริงนะครับก็คือเคล็ดลับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับกิจกรรมนะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟ beta นะครับไปหาจุดบกพร่องได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นจุด bug นะครับเนาะหรือว่าจุดอะไรนะครับที่แบบว่าไม่สมดุลนะครับให้เราไปแจ้ง จี เอ็ม นะครับเนาะหรือว่าแจ้งฝ่ายบริการได้เลยนะครับเนาะถ้าเราแจ้งเป็นคนแรกนะครับหรือว่าถ้าเราแจ้งเป็นคนที่สิบหรือว่าคนแรกนะครับวงน้องก็คือจะได้เพชรตามลำดับนะครับเนาะส่วนใครที่เป็นคนแรกไปแจ้งนะครับแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับเนาะหรือว่าเป็นจุดบั๊กใหญ่นะครับก็คือจะได้เพชรฟรีเลยนะครับเนาะหนึ่งหมื่นเพชรนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็คนที่แจ้งตามหลังนะครับเนาะหรือว่าคนที่แจ้งนะครับวงน้องที่หลังนะครับก็คือจะได้แค่ หนึ่งพัน เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะค้นหาจุดบกพร่องในนะครับวงน้องก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นเคล็ดลับเลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถหาเพชรได้ฟรีๆจากเซิร์ฟ beta ไปเซิร์ฟจริงนะครับเนาะก็อันนี้นะครับไม่ค่อยมีใครบอกนะครับวงน้องเพราะว่าหลายๆคนก็จะหานะครับเนาะวันนี้พี่ก็เลยแบบว่า มาบอกนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็อยากได้เพชรนะครับก็คือไปหาจุดบกพร่องใน map นะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้าเซิร์ฟ beta ไปแล้วอย่าเล่นเซิร์ฟ beta แต่อย่างเดียวนะครับน้องๆก็คือไปหาจุดบกพร่องที่สำคัญก็คือมารายงานฝ่ายบริการเพื่อรับเพชรฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนโหลดเซิร์ฟ beta แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้บ้างนะครับเนาะถ้าชอบนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะมีกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะแล้วก็อยากได้ของเด็ดๆนะครับเนาะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย